เนี่ยนะครับ น้องปุยฝ้ายแห่งรายการโหนกระแสนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกวาร์ปของเธอนะฮะ น้องปุยฝ้ายอมลรดานะครับ อายุ 28 ปี มีอาชีพเป็นนางแบบนะฮะ โอ้โห ก็ เป็นกระแสเป็นไวรัลเลยนะฮะ เพราะว่าสวยมากนะ มาออกรายการเนี่ย พี่หนุ่มกับทนายแก้วเนี่ย เสียอาการชมไม่หยุดปากเลยฮะ ก็มาออกในเคสของการที่ถูกทอมเนาะ เอากระเป๋าแบรนด์เนมไปขาย ฉ้อโกงเนี่ย แต่คนไม่สนใจหรอกครับ สนใจที่ว่า โอ้โห สวยมากเลย เป็นใครมาจากไหนกันเนี่ยนะ ก็มาแจกวาร์ปกันนะครับ มีทั้ง เซตถ่ายภาพที่แบบ น่ารักสวยใส แล้วก็เซ็กซี่นะฮะ ใครเห็นก็ชอบครับ พี่ทนายแก้วเนี่ย ถึงกับบอกว่าเดี๋ยวจะ ดูคดีให้อย่างดีเลย เจ้าชู้มากเลยครับ ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe